สามหน่อ <laughs> คือแก๊งนี้นี่มาด้วยกันคือ ที่หายไว้วอด จ่ายทุกตัวครับ มาครับอยู่กับผม MSK เกม Marvel Snap นะ วันนี้มาแนะนำเด็ค Dark DINO นะครับ เป็นผมเป็นเด็คที่ผมแอบเล่นอยู่บ่อยๆ แต่ก่อนนะ แต่ก็ไม่เคยทำคลิปลงช่องแบบจริงจังหรือว่าเคยทำไปแล้ววะนึกไม่ออกเหมือนกัน แต่ ตอนนี้มันเป็น patch ใหม่นะครับ ซึ่ง meta มันก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวน แล้วก็เด็คนี้นะครับ มันแพ้ทาง Leech นะ ถ้าเกิดว่าย้อนไปเมื่อ patch ที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ Leech มันไม่ค่อยจะมีแล้ว แล้วก็ Arrow ก็โดน nerf ไปแล้วนะครับ ทั้งสองตัวมัน เจอน้อยลง เพราะฉะนั้นนะครับ เด็คนี้อาจจะกลับมาเก่งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมจะเอามาลองให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะ เด็คนี้อาจจะแบบแพงไปนิดนึงนะสำหรับผู้เล่นใหม่ เดี๋ยวเรา Let's Play กันเลยดีกว่านะครับ เด็คนี้ไม่มีอะไรมาก เราลงเป็น DARKHAWK แล้วก็ใช้ Mystique Gop แล้วมี combo เป็น Moon Girl ก๊อป Mystique แล้วก็ Mystique ก๊อป DARKHAWK ก๊อป DINO มันมันเล่นได้หลากหลายมากนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน gameplay กันเลยดีกว่า Let's Play ครับผม เจอกับ Blue ครับ ตอนนี้ผมลบ deck ทิ้ง ทั้งคลังเลยนะ เพื่อที่จะค้นหา deck ใหม่ๆ ใน meta ใหม่ๆนะครับ deck นี้ก็จะเป็น deck แรกๆที่ผมคิดว่าผมจะเล่นในระยะยาวนะ เรา Quinjet ครับ ชิวๆไป แล้วเรามีเลชูเกเลีย เลชูเกเลียเนี่ยมันจะช่วยแบบเยอะมาก ช่วยให้ DARKHAWK เราตัวโตๆนะครับ แต่ผมใส่แน่ ผมบอกเลย ดูก่อนว่า deck เขาเป็น deck อะไร DARKHAWK มันก็ยังดีอยู่ใน patch นี้นะ Bounce ไม่ก็ Negative อ่าผมมีของครบหมดแล้วอ่ะ ผมบังคับให้เขามาสู้ได้ปะ โอ้ มีสองทางนะครับ คือเราก๊อป DARKHAWK แต่ผมรู้สึกว่าก๊อป DARKHAWK ก็ดี นับเลย <laughs> นับเลย โหดละ เอายอมเลย snap เร็วไปนะครับ อ่ะ ขอตามใหม่ เกมนี้เรามี Quinjet Sabu DARKHAWK Mystique ครับ ซึ่งเป็นมือที่ The Dream มาก DARKHAWK เราสามารถเอาชนะที่ Throne Room ได้แบบง่ายๆนะ โอ้ แต่เราเจอ deck มหาเทพชูริ แต่ดีอย่าง อู้โดนว่ะ นี่โดนหนักละ เราไม่ snap นะ เพราะว่าเขาอาจจะ concede เร็วได้ ไม่ดีกับเรานะครับ ก็ยังสู้ยากอยู่ดีนะ <laughs> เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเขาได้ยึด Throne Room แล้วเขาก๊อปนี่ เออหนักหนักผมอยู่อะ ไม่มีชางชีอยู่ด้วย แต่ดูก่อนว่าทำอะไรได้บ้าง เราพยายามยัดหินเข้าไปครับ ไม่ให้เขาจั่วได้สิ่งที่ดีที่สุดของเขา ไม่ให้เขาจั่วได้สิ่งที่ดีที่สุดของเขานะ โอเค นะสามเลนครับ ตามตำรา ตามตำราอาจารย์ msk โอ้โห ใหญ่ แล้วก็ปิดท้ายด้วย DINO ครับ แบบนี่คือแก๊งสามช่า สามหน่อ <laughs> คือแก๊งนี้นี่มาด้วยกันคือ ที่หายไว้วอด ใหญ่ทุกตัวครับ DarkHawk Mystique DINO เฮ้ยเขาเอาเอาอยู่ยังไง เอสเกลกับไททาเนียไม่พอเด จีพหนุ่ม ต้องมากกว่านี้ Fracture เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ การ์ดดอกต้นๆไม่มีเลย คลินนี่เป็น location ที่ดีกับ DarkHawk มากๆ ถ้าเราได้ DarkHawk มาเราสามารถชนะคลินได้แทบจะฟรี โอ้ มือเปิดครับเป็นบาสครับ เอ้ย อายุมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เขาไม่ควรมั่นใจนะ เพราะว่า เพราะผมโหดมากอะ ผมสี่ ผมโหดมาก เอาเป็นว่าผมโหดมากแล้วกัน เขาไม่ควรมั่นใจเอาจริงๆวะ เป็นแต่ว่าเขามีอะไรสักอย่างอะ แล้วเดี๋ยวผม DarkHawk ซ้ายครับ ก็ดูว่าเขา DarkHawk ผมหรือเปล่า ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัว DarkHawk ครับ แต่ไม่ snap นะ เดี๋ยวจะ concede ซะก่อน เดี๋ยวผมจะโชว์จุดจบของคนมั่นใจให้ดู <laughs> จุดจบของคนมั่นใจมันเป็นแบบนี้ทุกคน เขาจะได้รู้ซึ้งถึงการมีหินอยู่ใน อยู่ใน แต่แบบ ตื้อตึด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  เอามิสเตอร์กาโวไว้ทีนึง แล้วเราหลบไอ้นี้ได้ด้วยอ่ะ ก็เล่นอันนี้ครับ สบายสบาย ไม่ snap นะ เดิมอย่างที่บอกเขาอาจจะ concede ได้ถ้าผม snap นะครับ ผมยัดไปกี่ก้อนนะ แปดก้อนอะ แปดก้อน แปดสองสิบหกอะ ก็เพิ่มให้กับตัว Mythic สิบหกพาวอะครับ เราต้องเพิ่มแบบบวกเยอะ เอ่อ มิสเตอร์โอไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ แต่ไอซ์แมนไม่ได้ช่วยให้รอดวิกฤตเท่าไหร่ <laughs> เจอผม มิสเตอร์ล็อกสไลด์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เย่ จี จี กัชชา สบายสบายตอนนี้ครับ เจอกับบลู โอ้วนมาเจอกับบลูอีกอะ อ่ะ ขอโชว์ความเก่งของเด็คนี้หน่อย มันเก่งทั้ง DINO เก่งทั้ง DARKHAWK นะครับ จะมีซาบูมูนเกอร์ได้ นี่คือ combo คลาสสิกเลย ซาบูมูนเกอร์ แล้วก็ตามด้วย เอเจนต์โคสัน <laughs> เราซาบูมูนเกอร์ แล้วเราจะมีสอง DINO ถ้ามีสอง DINO นี่ผมแพ้ใครวะ เจอคอกว่ะ เจอเด็คเดียวกัน mirror match กล้าทำอะไรเลยครับตอนนี้ ถือพลังเท่าไปก่อน เดี๋ยวผมสั่งเวยมูนเกอร์เลยดีกว่าถูกปะ สั่งเวยเลยเพื่อลง ดาร์ก อ่า เดวิล เดวิล เนี่ยสั่งเวยเลย แต่หน้าลงเดวิลไดโนเสาร์ได้ แล้วก็เตรียมลงคอครับ เขาไม่สั่งเวยผมว่าเขาพลาดตรงเขาไม่สั่งเวยนั่นแหละ ไม่เสียสละชัยชนะมันจะเกิดได้ไง ใช่ปะ ไม่เสียสละชัยชนะมันก็เกิดสิเพราะ เจ็ตมันเสียสละแล้ววะ เป็นในคนนี้ ผมเลือกลงไดโนเสาร์ในเลนที่พลังเขาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ออเดอร์ผมก็ไม่ได้ดี ได้อยู่ แย่เท่าไหร่ เราขยับขยายนะ ไม่ให้มันโดนต่อยในเลน แต่เขามีโอกาสสองต่อยผม เขามีมูลเกอร์ ถ้ากอปชางชีได้นะ ก็น่ากลัว แต่มันทำอะไรไม่ได้ เด็กเราไม่ได้ใส่ ในการป้องกันมานะครับ ก็เสี่ยง ก็วัดไปเลย พลังอ่ะ วัดไปเลยดีกว่า ใช่ไหม ไม่อยากโดนต่อยเลยอ่ะ เขาจะต่อยทางไหนอ่ะ เขาต้องไปต่อยทางขวาแน่ๆเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องสู้ซ้ายแบบสุดๆ แบบนี้ไปเลย อัดไปเลยเต็มคาราเบล มั่นใจนะว่าเขาต่อยขวา มาไหม ต่อยไหม ว่าเขาอาจจะต่อยสองเลน ถ้าเขาต่อยสองเลน ยอมอ่ะ <laughs> เจอพลังสองหมัด น่าจะไหวนะ มาดูสิ่งที่เขาจะพิจารณาครับ ใช่ไหม สองหมัดหรือเปล่า ผมคิดว่าเขาหมัดหนึ่งอ่ะ แต่สองหมัดมัน มันเกินจินตนาการไปนะครับ ออฟไดโนโอเค สักหมัดไหม อยากโดน สักหมัด รอดดิ กลางอะไร เย่ ถึงว่าเราอะ เสมอหรือชนะ เสมอหรือชนะ สิบสอง แปด ไม่มีหมัดก็จบดีครับ เจอกับชอน เกมนี้น่าจะเป็นเกมปิดท้ายนะครับ คือ deck เนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้ค่อนข้างที่จะ flexible นะ White Green นี่อาจจะถอดเป็นชางชีได้สำหรับใครชอบเทคการ์ดนะ แต่ผมยังไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องใช้ชางชีใน meta นี้สักเท่าไหร่ เพราะมันถ้าเกิดเราไปเจอ deck อย่างชูริอย่างเงี้ยมันเอาตัวไว้หลังพวกพวกนั้นอยู่แล้วอะ Cosmo พวก armor อย่างเงี้ยมันต่อยไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะ deck เราไม่ใส่ใส่ enchant มาด้วย ไม่ควรด้วยลำบากนิดนึงนะครับ โดนสู้ยากนะอย่างเงี้ย แต่ยังต้องสู้ซ้าย ต้องต้องเติมตัวตามไป โอ้โห สามใบที่เขาสลับเข้ามาเขาได้อโพคาลิปเราถือว่ายังไม่ได้แย่ได้ ยังไว้ควีนเทมโปได้ตัวที่โมโจเวอร์หนึ่งตัวได้นะครับ ดี โอ้โปรเอ็กไม่ดีแล้ว ค่อยดีแล้ว ก็วัดกันตรงนี้แหละ วัดว่าเขาจะยังไง ห้า DarkHawk ก็คือใหญ่มาก เขาลงได้แค่ตัวเดียวนะครับ ทางซ้ายเนี่ยน่ากลัวเขาจะลงสองตัวหรือเปล่า ผมกลัวทางซ้ายสุดละ คือถ้าเกิดเขาเลือกอโพสู้ขวา เขาก็มีโอกาสไงว่าเขาอาจจะมีโอกาส แต่เขาลงทางซ้ายสองตัวผมอาจจะแพ้เหมือนกัน ผมว่าผมไปขวาอย่างนี้เดี๋ยว DarkHawk แล้วก็ Black Widow ซ้ายให้ตัวมันเต็ม โอ้โห มันไปซ้ายสองตัวจริงด้วย เราแพ้เลยนะครับ เจอซ้ายสองตัว DarkHawk เรายังไม่ไหวเลย DarkHawk เราก็แค่สิบแปดนะ ก็จบไปนะครับสำหรับ deck Dark DINO นะ เพื่อนก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ มีแพ้มีชนะ แพ้รู้ชนะรู้อภัย มันสุดๆได้เท่านี้จริงๆ แล้วก็ผมว่ามันก็เก่งประมาณนึงแล้วแพ้บาง deck แพ้บ้างชนะบ้างคงไม่เป็นไร ใครชนะไปตลอดนะครับ วันนี้ MSK ก็ให้คะแนน deck นี้ไปที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกัน ให้ติ่งติ่งจุดห้า เพราะว่าชอบชอบสไตล์การเล่นของ deck นี้เล่นไม่ยากเท่าไหร่ ลงลงลงก๊อปตัว ongoing นะครับ ซึ่งถ้า deck นี้มันเก่งเมื่อไหร่เดี๋ยวคนก็จะแก้ทางด้วย enchant แก้ทางด้วย Super Skrull กันมากขึ้นนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ โอ พี ขนาดจะเป็นเป็น meta tier หนึ่งเพราะว่าชูริกับธานอสก็ยังเก่งเก่งอยู่ประมาณหนึ่งเดิมนะครับ นี้ผมลาไปก่อน บาย
เติมเกม Marvel Snap เติมกับ Elastic Shop ราคามิตรภาพตามโปสเตอร์